สวัสดีครับ วันนี้ พามาดูไม้ป่า ที่ผ่าน ความแห้งแล้งมา ได้ หลายเดือน แต่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่า จะ แห้งแล้งต่อไปอีกนานเท่าไหร่ แต่วันนี้ เมื่อคืนนี้เป็นวันที่ฝนตก พรำๆทั้งคืน ผมก็เลยมาดูไม้ป่าแปลงนี้ ดูแล้วก็ มีความเขียวขจีขึ้น ดูนะครับ อย่างเช่นต้นไม้พวกนี้ไม่ว่าจะเป็นต้นแดงต้นกลั่นเกลา ถึงแม้ว่าจะเป็น ฝน แรก เล็กๆเบาๆน้ำอาจจะไม่เยอะไม่ถึงกับ เป็นพื้นที่ที่เปียกชุ่ม แต่เขาก็ได้รับ ความ ที่เขารอมานาน ก็คือน้ำ ผมเห็นแล้วก็ชื่นใจในความเขียวขจีของป่าไม้ ป่าไม้พวกนี้อายุ สามถึงสี่ ปี